สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ของครู วันนี้พบกับครูอ้อในวิชาดนตรีครูอ้อจะมาสอนในตัวชี้วัดที่หนึ่งตัวรู้ว่าสิ่งต่างๆสามารถก่อกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน เสียง รอบๆตัวเรามีมากมายหลายเสียง เสียงมีแหล่งกำเนิดมาจากสองแหล่งด้วยกันคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติกับเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากธรรมชาติอย่างเช่นเสียงสัตว์ เสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตกหรือว่าเสียงลม เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์ อย่างเช่นนาฬิกานะคะ มันก็จะมีเสียงบอกเวลากระดิ่งนะคะ หรือระฆัง พวกนี้มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อจะใช้ประโยชน์ในการอบอก เวลาหรือว่าให้สัญญาณ รถไฟหรือแล้วก็รถยนต์ เรียนลองมา ดูตัวอย่างเรื่องเสียงกันนะคะ
เสียงที่เกิดจากธรรมชาติมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน เช่น เสียงร้องของสัตว์ เสียงที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกแตกต่างกัน เช่น เสียงน้ำตกทำให้รู้สึกสดชื่น แต่เสียงฟ้าผ่า เสียงฟ้าร้อง หรือเสียงสุนัขเห่าอาจทำให้เกิดความรู้สึกกลัวหรือตกใจ คืนนี้ฝนตกที่บ้านครู นอกจากนักเรียนจะได้ยินเสียงฝนแล้ว นักเรียนยังจะได้ยินเสียงสัตว์ เสียงสัตว์อะไรเอ่ย คางคกกับเขียด นักเรียนได้ยินไหม เสียงเหล่านี้ล้วนเกิดจากธรรมชาติทั้งสิ้น สิ่งของเครื่องใช้ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวัน บางครั้งอาจทำให้เกิดเสียง เช่น โทรศัพท์ ระฆัง กระดิ่ง นาฬิกา รถไฟ ไดร์เป่าผม
เสียงเครื่องดนตรี เสียงเครื่องดนตรีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อเอ่อให้เกิดความเพลิดเพลิน เสียงเครื่องดนตรีเนี่ยแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน อย่างเช่น เสียงซออู้จะมีเสียงทุ้มหวานนะคะ เสียงซอด้วงก็จะมีเสียงแหลมสูง เสียงของมนุษย์จะแตกต่างกันตามเพศและวัย ในวัยเด็กเนี่ยเสียงเด็กก็จะเป็นเสียงที่แหลมนะคะ พอเสียงผู้หญิงก็จะเป็นเสียงแหลม เสียงผู้ชายก็จะเป็นเสียง ทุ้มต่ำ ส่วนเสียงคนแก่ก็จะแหบแห้ง